สวัสดีครับ ผมเทนเนอร์
สวัสดีค่ะ หนูเทนนี่ค่ะ
พวกเราคือมัสคอตคู่ใจสุดสดใส จากศูนย์10 จังหวัดลำปาง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ที่ 10 จังหวัดลำปาง ศูนย์ของเราตั้งอยู่ที่ถนนลำปางงาว ตำบลพิชัย อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง
มีบุคลากรจำนวน 15 คน ข้าราชการ 5 คน ลูกจ้างประจำ 1 คน พนักงานราชการ 3 คน และพนักงานจ้างเหมาบริการ 6 คน
นำโดย นางสาวอมรรัตน์ คำเวียงสา ผู้อำนวยการศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ที่ 10
นางสาว ปรินประภาใจศิลป์นักวิชาการสหกรณ์ชำนาญการพิเศษ นางสาว จรัสศรีตะนนท์นักทรัพยากรบุคคลชำนาญการ นางสาวอัชราพรศรีวิมลวงศ์นักทรัพยากรบุคคลชำนาญการ นางสาวสุวพิษสุขสงวน เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน
นายบัณฑิต สุตาคำ พนักงานธุรการส3นางสาวปิยาพรดวงสุข นักทรัพยากรบุคคล นางสาวจันจิราสมเครือ เจ้าพนักงานการเงินและบัญชี นายวีรวัฒน์ชมพูวงศ์ เจ้าพนักงานโสตทัศนศึกษา และพนักงานจ้างเหมาบริการ
เขตพื้นที่รับผิดชอบ 3 จังหวัด คือ 1. จังหวัดลำปาง จำนวนสหกรณ์ 80 แห่ง กลุ่มเกษตรกร 58 กลุ่ม 2. จังหวัดพะเยา จำนวนสหกรณ์ 60 แห่ง กลุ่มเกษตรกร 96 กลุ่ม 3. จังหวัดเชียงราย จำนวนสหกรณ์ 115 แห่ง กลุ่มเกษตรกร 43 กลุ่ม
วิสัยทัศน์ เป็นผู้นำในการฝึกอบรมและถ่ายทอดเทคโนโลยีทางการสหกรณ์ให้แก่สหกรณ์ กลุ่มเกษตรกร ให้มีความเข้มแข็ง และเป็นที่พึ่งของมวลสมาชิก
ภารกิจ 1. หาความจำเป็นในการฝึกอบรม เพื่อจัดทำหลักสูตรการฝึกอบรมให้แก่บุคลากรสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร 2. วิเคราะห์รูปแบบและวิธีการเสริมสร้างความรู้ให้แก่บุคลากรในกระบวนการสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรอย่างเป็นระบบ 3. จัดทำแผนการฝึกอบรมด้านสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรทั้งระยะสั้นและระยะยาว 4. ให้การศึกษาอบรมแก่กลุ่มเป้าหมายในเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบ 5. ติดตามและประเมินผลการดำเนินการฝึกอบรมกับกลุ่มเป้าหมาย 6. ร่วมและสนับสนุนการปฏิบัติงานกับหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง 7. พัฒนาศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ให้มีบรรยากาศในการเรียนรู้
ค่านิยมร่วม เน้นการทำงานเป็นทีม ร่วมแรงร่วมใจ มีความรักและสามัคคีในองค์กร
ผลการปฏิบัติงานในปีงบประมาณ 2568 ศูนย์ของเราคว้า 3 รางวัล ในงานวันคล้ายวันสถาปนากรมส่งเสริมสหกรณ์ได้แก่ รางวัลที่ 2 ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ดีเด่น
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งการประกวดเว็บไซต์หน่วยงานกรมส่งเสริมสหกรณ์
และรางวัลหน่วยงานเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงานระดับคัดเลือก
ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ